พี่ธนพลใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อทำรับเหมาก่อสร้างครับ
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ ทำรับเหมาก่อสร้างอยู่
ครับผม
นะครับ แล้วอ่าเป็นเบาหวานใช่ไหมครับ
ครับ
ทานกาแฟของเราไปประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะครับพี่
ไม่ถึงอาทิตย์มั้ง
ไม่ถึงอาทิตย์
อ่า
น้ำตาลเป็นไงครับพี่
ก็ลดลงอยู่ครับ
จากค่าเท่าไหร่ครับ
จาก สองร้อยห้าสิบเหลือร้อยเก้าสิบ
อ๋อครับสองร้อยห้าสิบเหลือร้อยเก้าสิบ
ครับ
ดีนะครับพี่ แล้วก็สายตาเป็นไงครับ
ครับ สายตาก็ดี
ดีขึ้นเยอะเลย
ชัด ใช่ก็
วันนี้มาซื้อของเราอีกห้ากล่อง
ครับ ครับ